สวัสดีครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำ อุปกรณ์จับชิ้นงานขนาดเล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูจากที่มือผมที่ถือได้ ซึ่งอันนี้เอาไว้ใช้แบบหนีบกับโต๊ะนะครับ ตัวนี้ อ่า ตรงนี้จะเป็นขาหนีบกับโต๊ะนะครับ โดยจะเป็นเกลียวหมุนออกมาได้ หมุนเกลียวมา ตอนนี้เป็นขอบโต๊ะ แล้วก็เอาตัวหนีบอันนี้เป็นหนีบไว้กับโต๊ะ แล้วก็ไขเข้าไป ไขให้มันหนีบ เข้ากับโต๊ะแน่นๆนะครับ นี่แน่นแล้ว นี่แน่นแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นขาหนีบชิ้นงาน เลื่อนกระหมุนออกไปได้ เป็นขาหนีบชิ้นงานขนาดเล็กนะครับ มันก็จะได้ประมาณ จะเอาวนเนียววัดให้ดู ประมาณนี้ครับ ออกมา ประมาณนี้ครับ สิบเจ็ดมิล ความกว้างของขาหนีบจับ พอเราจะหนีบชิ้นงานแล้วก็เอาชิ้นงานที่เราต้องการจะจับเนี่ยก็หนีบเข้าไปตรงช่องที่หนีบ หมุนกลับมา แล้วก็หนีบให้แน่น เพื่อให้ชิ้นงานมั่นคงคงที่ได้ อ่าครับ ตอนนี้ชิ้นงานเราก็แน่นแล้ว ครับ แน่นเลย เล็กครับสะดวก ข้อให้ดูว่าแน่นจริง เราถอดเก็บใช้งาน เลิกใช้งานแล้วก็ถอดเก็บได้นะครับ ถอดออกมา คลายล็อกขาหนีบข้างล่างออกมา นะครับ สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับผม